สำหรับลูกค้าที่กำลังลังเลใจในการเลือกกรอบเลสนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบเรียบเกลี้ยงเงาดี หรือจะเรียบแบบตัดลายดี เอ๊ะเรียบเกลี้ยงเงามันจะดูเรียบเกินไปไหม แกะลายขึ้นมาอีกนิดนึงจะดูดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันที่คลิปนี้นะคะ การที่ใช้ทองล้วนหรือฝังเพชรในการเลือกนะคะ อันนี้อยู่ที่รสนิยมที่คนชอบ แต่ตัวขอบเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนให้ได้ตามความชอบค่ะ อย่างเส้นพญาไก่นะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบเกลี้ยงเงา ส่วนเส้นสมใจนึกเนี่ยจะเป็นแบบเรียบเกลี้ยงเงาสลับแกะลายบ้างประปรายนะคะ หน้ากลางจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ชอบฝังเพชรหรือไม่ฝังเพชรยกซุ้มหรือไม่ยกซุ้มนะคะ อันนี้อยู่ที่ความนิยมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละเส้นเลยนะคะ ว่าสองแบบนี้ทีละเส้นเนี่ยหน้าตาที่ออกแบบมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เส้นแรกนะคะเขาเรียกว่ารวยพญาไก่ค่ะ เส้นนี้นะคะ ตรงมุมทั้งสี่มุมจะถูกเปิดโชว์อักขระนามะพะทะนะคะ ตรงสี่มุมนี้จะไม่ได้ถูกยก แต่ว่าทำการเปิดฉลุเลยนะคะ จะช่วย save ของตัวน้ำหนักทองไปได้ดีมากๆส่วนตรงด้านขอบนะคะ ก็จะเป็นขอบแบบเรียบเกลี้ยงเงานะคะ แล้วก็ทำการแกะลายยกซุ้มที่หน้ากลาง ถ้าเทียบกับเส้นนี้นะคะ ที่ตรงมุมเนี่ยก็ถูกฝังเพชร ตรงกลางก็ถูกฝังเพชรเนี่ย จะทำการยกหน้าขึ้นมาหรือว่ายกแผ่นทองขึ้นมาเพื่อทำการฝังเพชรนะคะ หน้ากลางแบบนี้ก็ถูกยกเช่นเดียวกัน เขาเรียกว่ายกซุ้มหัวสิง เดี๋ยวเราดูเปรียบเทียบกันค่ะ ยกซุ้มหัวสิงก็ถูกยกนะคะ ยกหน้ากลางฝังเพชรก็ถูกยกเหมือนกัน ส่วนตรงสันนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเรียบหรือว่าแกะลาย อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือก option ตรงนี้ได้แล้วแต่ความชอบค่ะ เติมอีกนิดนึงสำหรับใครที่เลือกงานเลี่ยมเกี้ยงเงาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องดูแลรักษามากเป็นพิเศษ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดริ้วรอย รอยที่เป็นขีดข่วนหรือว่ารอยตาแมว รอยเขียวแมว หรือรอยขนแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และตรงสันนะคะ ด้านข้างของทุกกรอบเลย ไม่ว่าจะเป็นกรอบแบบ ต่อด้วยสายเงินหรือต่อด้วยสายทองก็จะมีแผ่นทองเชื่อมมาเป็นกรอบชิ้นเดียวกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะไม่มีรอยต่อนะคะ ให้ลูกค้าได้ตะขิดตะขวงใจหรือว่าทำให้เกิดรอยตรงข้อมือหรือทำให้เลสขยื่นค่ะ ส่วนของเลสที่เป็นสายนะคะ ถ้าเป็นสายเงินทางร้านจะทำการชุบล้างตัวเรือนด้วยทองคำขาว ส่วนถ้าเป็นสายทองนะคะ ก็ มีความทองอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องขัดชุบอะไร แต่โดยหลักๆแล้วตัวเรือนจะทำความสะอาดชุบทองคำขาวให้เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวเนื้อเงินเดิมเนี่ยให้ดำช้ากว่าปกตินะคะ แล้วก็ถนอมตัวเลสให้มีความสวยสดใสนะคะ เรามาดูเส้นที่เป็นแบบฝังเพชรกันบ้างค่ะ ดีไซน์ที่เป็นแบบฝังเพชรเนี่ยลูกค้าสามารถเลือก pattern ได้เยอะมากค่ะ ฝังตรงกลางฝังมุมฝังสลับแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ inbox ของหน้าร้านของเรานะคะ อยู่ที่ปทุมธานีคลองสองหลังตลาดไทยหน้าตลาดสดไอยราค่ะ ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวง ให้บริการเลี่ยมวัตถุมงคลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเลสแหวนกำไล หรือเครื่องประดับจิวเวลรี่ค่ะ ทางร้านเน้นถึงเรื่องของการใช้ทองที่มีเปอร์เซ็นต์สูง ที่มีใบรับประกันให้ลูกค้าได้อุ่นใจ และมีหน้าร้านให้บริการแบบครบวงจร ทั้งเลี่ยมและซ่อม แบบครบวงจรจบในที่เดียวเลยค่ะ สนใจกดปักหมุดทักแชทหาเราได้ทาง Facebook หรือ ไลน์ ที่ลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok แอท ลักษิริโก สอง แล้วเจอกันค่ะ